วันนี้นะครับผมก็ยังนั่งอยู่กับสหายเหล่าล่านะครับ นะอดีต หมอผู้อำนวยการของพรรคโรงพยาบาลของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ลานหินปุ่มนะครับวันนี้มาคุยกับพี่ล่าอีกเช่นเคยสวัสดีครับพี่ล่า
ใช่ครับ
<laughs> ผมจะถามพี่ล่านะครับนะว่า
อ่า
ใน หลักสูตรของทหารของคอมมิวนิสต์เนี่ยที่ก่อนเข้าตีฐานฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ทำยังไงครับเริ่มแรก
เรื่องจะไปสืบก่อน
ไปสืบก่อน
สืบก่อน
ครับ
อ่าสืบแล้ว เข้าไปวางแผน
อ่าสืบแล้วก็วางแผน
อ่า ก็จบจบดี
วางแผนแล้วก็ซุ่มโจมตี
อ้าว
อ๋อครับก็นี่คือเริ่มแรกเลยใช่ไหมครับ
เริ่มแรกเลย
ครับ แล้วช่วงที่เข้าตีล่ะครับเราเราวางกำลังกันแบบไหนบ้าง
หรือที่ภูมิประเทศ หรือที่ภูมิประเทศ
อ่า
ที่
ภูมิประเทศ
อ่าหรือที่ภูมิประเทศที่อำนวยต่อรอง
อ่าดูภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยต่อเรา
อ้าว
ครับ
อ่า
ว่าตรงไหนว่าเราจะได้เปรียบ
อะไรเปรียบ
อ๋อ ต้องเข้าทางโน้น
อ่า
แล้ว การยิงล่ะมีคนสั่งการไหมหรือทำยังไงบ้าง
มีผู้บัญชาการทางครับ
อ๋อหัวหน้าใหญ่ชุดนั้นเลยเป็นคนสั่ง
ทาง
ครับ
อ่า
อ่าแล้วก็ลงลงมือเลย
ลงมือเลย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะโจมตี ช่วงตีสาม
อ๋อหลังเที่ยงคืนไปแล้ว
อ่า
ช่วงกำลังนอนนี่แหละนะอ๋อถึงว่าในช่วงก่อนนะครับผมอยู่ฐานผมก็
อ่า
ส่วนมากได้ยินช่วงหมาเห่าช่วง ตีสองเป็นต้นไปถึงตีสี่ <laughs> อ๋อเป็นถ้าอย่างนี้เองนะฮะ
ได้ ได้ได้จุดนี้ อ่า
เราไป ซุ่มดูเนี่ยยังไงบ้างครับ กำลังกำลัง
เราจะไม่ไปจำนวนคนน้อย ไปชมดูดูดูอ่ะ
เราจะ ไปเป็นจำนวนน้อย
อ่าไปดูก่อน
ไปดูก่อน
อ่า
กี่คนคนสองคน
อ่าคนส่วนใหญ่แล้วสามสี่คน
สามสี่คน
อ่าไปสังเกตการดูการเคลื่อนไหวของของข้าศึก
ครับ
เป็นยังไง
อืม
พอ พอสืบได้แล้วจำคนเขาอยู่ยามยังไง
ครับ
อยู่ยังไง
ครับ
รู้ละกลับมาบำเพ็ญ
ดูพฤติกรรมก่อน
อ่า
ว่าทหารฐานนั้น หรือ ตชดอสก็ช่าง
จ้าได้จี
ว่าอยู่ฐานนั้นน่ะพฤติกรรมเขา ดูยังไงเป็นยังไงใช่ไหม
อ่า
อืม
นี่แหละ
แล้วค่อยกลับมาวางแผน
มาวางแผน
ครับ ที่
วางแผนเนี่ยในวางแผนเนี่ยวางสองสองวันไม่ได้
ครับ
ภายในหนึ่งวันวันให้หมดให้เสร็จ
อืม
เพราะข้าศึกมันก็เปลี่ยนได้ง่าย
อ๋อคือ ทิ้งไว้นานไม่ได้
จะไม่ได้
ดูแล้วไม่เกินวันสองวัน
ได้เข้าดีเลย
เข้าตีเลย ปล่อยไว้นานไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวข้าศึกเปลี่ยนแปลง
ได้
เข้าท่าดี
<laughs> อ่า
นะครับแล้วทีนี้ผมถามก่อนพี่ล่าเคยคิดจะเข้าตีฐานทหารพรานบ้างไหม
เคยเข้าคิดเคยเคยคิดคิดดี
อ่าเคยคิด
ที่จะดูเนี่ยเคยคิดดี
อ่า ครับ
ที่ ไม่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 ได้ตี
ไม่ได้ตี
อ่า
เพราะอะไรครับ
เพราะสิ่งที่ เขาเนี่ยเรากับเขาเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนกัน
อ๋อทหารพรานกับ ทหารพรรคคอมมิวนิสต์
อ่า
ถูกฝึกมาเหมือนกัน
ก็จะเอา พวกที่เคยเคยเป็น คอมมิวนิสต์มา
อ๋อ ครับ เขาเขาคือว่ารู้นะครับว่าทหารพรานเนี่ยว่าเขาถูกฝึกมารู้เขารู้เรา
<laughs> อ่า อ่าถามพระล่อหมดอ่ะ
นะครับ
ผสมกับอส
อืม
ผสมกับตจร ถามมันล่อหมดอ่ะ
ครับ
ตจรตายอ่ะ
ตชดอืมใช่ เพราะ
รอดมา
ถูกว่าทหารพรานนะครับที่สาเหตุทางทหารพรรคคอมมิวนิสต์ ไม่เลือกตีก็เพราะว่าหลักสูตรนะครับมาเหมือนกันนะครับ
อ่า อ่า
หลักสูตรทหารพรานนะครับก็ฝึกมาคล้ายกับทหารของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับที่จับใจความได้นะครับถึงว่าครับผมอยู่ก็
อ่า
ยังไม่ถูกตีเลยนะครับ
ไม่ดูดี
ส่วนมากก็จะ ลาดตระเวนแล้วก็ปะทะกันไป
อ่า
ตามปกติ
ประธานปกติ
นะครับ
อ่า
<laughs> นะครับนี่แหละครับก็คือ
อ่า
คำพูดของทหารของพรรคคอมมิวนิสต์ในระดับผู้นำนะครับนะแต่ทำหน้าที่เป็นหมอ นะครับหมอนะครับปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถทำได้ไหม
ทำได้
ผ่าตัดได้
คนเข้ามาหากันได้เล็กน้อย
อืม ฝังเข็มได้ไหมพี่ละ
ได้
ได้ใช่ไหม
อ่า
อ๋อฝังฝังรถพุง
ได้
<laughs>
แต่ลูกผมต้องนั่นอะไร
เออนานหน่อยไหมแต่ผมก็ไม่กล้าเข็มยาวเหลือเกิน
อ่า ยาว
<laughs> ยาว
ยาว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 
<laughs> นะครับนี่แหละครับก็คือการฝังเข็มรักษาแบบฝังเข็มได้
อ่า
แบบโบราณจีน
อ่าโบราณ
อืมนะครับอ่ะ แล้ว เอ่อในช่วงที่ ปีสามศูนย์เนี่ย เดินทางมาเข้ามอบตัว เดินทางจากไหนจากลาว
จากภูเสือดาว
จากภูสอยดาว
ลงอุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์เดินเท้าเดินเท้าใช่ไหม
ลง เดินเท้ามาที่อำเภอน้ำปาก
อ๋อเดินเท้ามา แล้วทำไมไม่ไปโบกรถนั่ง
ไม่อำเภอน้ำปาก
ครับ
ทหารมารับ
อ๋อมีทหารมาแล้วคือติดต่อก่อน
ที่ดอกันแล้ว
ครับขอเข้ามอบตัวอะไรต่างๆอ๋อประมาณนั้นนะครับ
อ่า อ่า
อ๋อ
สัน
นะครับ
กรมนมาแล้ว
กรมนมารับอ๋อผมนึกว่าเดินทางแล้วไป เรียกเข้ามาคือมีการติดต่อกัน
ผมที่จอดก่อนแล้ว
ติดต่อล่วงหน้ากันแล้วนะครับ
ใช่
การติดต่อให้ใครมาติดต่อครับ ติดต่อยังไง
ติดต่อ อาสาผู้ใหญ่
เอาผู้ใหญ่บ้าน
อ่า
ในถิ่นนั้น
ในที่นั้น
ครับ
ให้ไปติดต่อ
เออ ให้ไปติดต่อให้ไปแจ้งให้หน่อย
ให้ใจหน่อย
ว่าเราจำนวนเท่านั้นเท่านี้
อ่า
จะมามอบตัวอ๋อ
อ่า
ครับนี่เองครับก็คือความเคลื่อนไหวนะครับ
อ่า
ในยุคที่ เข้าร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย
อ่า
นะครับนี่แหละครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็จากนั้น พี่ล่าเนี่ย ไปตรงไหนครับ หลังจากที่เข้ามอบตัวกับกรมนแล้ว
มาอยู่นี่เลย
มาที่ห้วยน้ำใสเลย
ได
ค้รับมาที่บ้านห้วยน้ำใสมาอยู่กับครอบครัวเลย
อยู่ก็ควรเลย
ครับแฟนก็อยู่ที่นี่
ไปก็ไปด้วยกัน
อ๋อแฟนก็อยู่ด้วยกันนู่น
อยู่ด้วยกันนู่น
<laughs> แล้วมีลูกล่ะลูกล่ะอยู่ไหน
อยู่มาด้วยกัน
มาด้วยกันโอ้โหหอบเป็นครอบครัวเลย
มาอยู่กับแม่
เป็นครอบครัวมาเลย
กับพ่อ อ่า
อ๋อครับครับแล้วก็มาปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านห้วยน้ำใสปัจจุบันทางขึ้นที่ ภูหินร่องกล้าทางฝั่งอำเภอนครไทย
ได้
ครับผมครับแล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับก็มาเป็นมัคคุเทศก์ อยู่นี่
เออ
เนาะ
ครับ
เล่าเรื่องต่างๆให้กับชน รุ่นหลังครับได้รับฟังกันนะครับนะฮะก็
ครับ
เป็นโอกาสดีเลยนะครับ <laughs> มาเจอตัวจริงเสียงจริงนะครับ ครับ ตอนนี้ผมจะถาม สหายเหล่าล่านะครับว่า เริ่มแรกที่ชาวม้งภูหินร่องกล้าเนี่ยเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์ แห่งประเทศไทย เริ่มต้นยังไงครับ
เริ่มต้นตั้งแต่การการ การต่อสู้
ครับ
การกดจิตกดเห็น
ครับ
อ่าแล้วก็เริ่มต้นมาก่อตัวมา
ครับ
ถึงปีสองพันสิบเอ็ด
อ่า
ประกาศแข่งข้อกับรัฐบาลด้วยอาวุธ
ครับ
อ่าแล้วก็ลบมาเรื่อยครับ
ครับ
อ่าจนถึงปีพศสองพันยี่สิบห้าสิบสี่ปีเต็ม
ครับ แล้วช่วงที่เริ่มเข้าพี่ล่าไปเรียนนะฮะที่จีนเนี่ยคอมมิวนิสต์เข้ามาปลุกระดมเนี่ยใครเป็นคนเข้ามาก่อน สหายอะไรครับ
สายแสง
อ๋อสหายแสง
อ่าก็ให้ผมอ่าผมโดนมาเสร็จแล้ว ถึงปีสิบสี่
ครับ
แผลดังมาแล้ว
อ๋อสหายด่างตามมา
ตามมา ให้ผมไปเรียน
ครับสหายด่างเป็นคนส่ง หมอล่าไปเรียน
นะ
อ๋อ แล้วก็มีใครเข้ามา
มีเยอะแยะ
มีเยอะแยะเลย
อ่า
มาลักษณะไหนครับมามาปลุกระดมก่อน
วันนี้มาพร้อมกันเลย
มาพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลย
นะครับ
พร้อมกันเลยหมดอ่ะ
แล้วก็ เอ่อการ มีส่วนร่วมชาวม้งมีส่วนร่วมกับทหารของคอมมิวนิสต์เนี่ย คึกคักมากอะช่วงไหนครับ
ในช่วง ปี สิบห้าสิบสี่สิบสามนะฮะ
อ๋อช่วงนี้
ช่วงนี้นะครับ
นะครับ ที่มีความคึกคัก อาวุธพร้อม
พร้อมครับ
ครับ แล้วก็เข้าตี
เขาดีได้
ครั้งแรกเสียงปืนแตก
ที่ห้วยทราย
ห้วยทราย จำวันจำเดือนจำวันที่ได้ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อ่า
ถ้าผมจะบอกว่าผมมีข้อมูลอยู่ยี่สิบ พฤศจิกาสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อันนี้ผิดไหม
ไม่ผิด
ไม่ผิดเนาะ
อ่า
นะครับเออนี่แหละครับผมก็มีข้อมูลของผมอยู่
อ่า
นะครับยี่สิบพฤศจิกาสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับเสียงปืนแตกที่ภูหินร่องกล้านะครับก็พรรคคอมมิวนิสต์ที่เนี่ยเข้าไปตี
อ่าที่เขาจริงครับ
นะครับ แต่ไม่ใช่ฐานทหารเนาะ
ไม่ใช่
เป็นฐานอสอ๋อกำลังน้อยกว่า
เท้าสอง ก็มาได้ว่าก็คน
คือการเข้าตีก็เลือกกำลังน้อยๆใช่ไหม
ได้เรื่องมาได้
<laughs> กำลังมากกว่า
มากกว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหว
<laughs> นะครับ
อ่า
อ๋อเป็นอย่างนั้นเองนะครับนะ
อ่า
อันนี้ก็ได้เรื่องราวนะครับมีอีก เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมครับ
อ่า อย่างครั้งที่ อยู่อยู่ที่ขอคอ
ครับ
กำลังมากกว่า
กำลังมากกว่า
เราเข้าไปตีเลยเสียเปรียบ โอ้ตรงนั้นแต่เยอะมาก
อ๋อ คือพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย เข้าไปตีกำลังเขากำลังเรามากกว่า
กำลังโกงคืนนี้มากน้อยกว่า
น้อยกว่า
อ่า
แล้วกำลังทหารเขามากกว่า
มากกว่า
แล้ว
เสียเปรียบมาก
เข้าตี
อ่า
พรรคคอมมิวนิสต์
สื่อไม่ดีสื่อไม่ดี
สืบสืบไม่ดีก็เลยเสียเปรียบเขา
จ้า
อ๋อตายเยอะเลย
ตายเยอะแล้ว
<laughs> คนที่สืบพลาดเนอะ
พลาดอ่ะอ่า
โอ้ หลอกให้เราไปตาย
พลาด
<laughs> ครับนี่แหละครับนะ
ผู้กองเนี่ยเสียจุงเลย
ครับ เออแล้วสโลแกนนะ ทำไมไม่ใช้ตรงนั้นนะว่าไงนะ
ฮะ
สโลแกนของพรรคคอมมิวนิสต์อ่ะ
ใจไง
เอ็งมาฆ่ามุด
ยากอยู่นี่จริงจริงน่ารักยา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 ก
เหรอ
ทำวิธีนี้ยาก
ยากไหม
อ่ะยาก
แล้วทำไมไม่ใช้อ่ะเอ็งมาฆ่ามุดเอ็งหยุดฆ่าแย่ใช่ไหม
ยากยากยากชีวิตนั้นยาก
ครับเดี๋ยวจะถามถึงปืนกลเก้าสามอยู่ที่ ลานอเนกประสงค์
อ่ะ
แล้วยึดมาได้อย่างไรครับ
ตอนนั้นไปไปตีรถถัง
ครับ
ปรากฏรถถังเสียปืนบอกนี่ไม่เสียก็ถอนใช้ครับ
เออคือซุ่มโจมตีรถถัง
ใช่
รถถังของฝ่ายรัฐบาล
ฝ่ายรัฐบาล
ซึ่งปืนกระบอกนี้ติดรถถังอยู่
เตะรถถัง
ครับตรงไหนครับจุดไหนครับ
จุดไหนผมจำไม่ได้
ครับ
อ่าแต่ว่าตอนตอนนั้นวันที่สิบสองเนี่ย
อ๋อถนนหมายเลขสิบสองแต่จุดแคบๆจำไม่ได้แต่รู้ว่าไปซุ่มโจมตีที่ถนนพิษโลกหล่มสัก
อ่า อ่า อ่าด้วยลมจาก
อ๋อแล้วก็ยึดปืนขึ้นมาเลย
ญี่ปุ่นมาเลย
ครับ แล้วก็แบกมา
แบกมา
โอ้โหหนักไหมเนี่ย
หนักมากเลย
เปลี่ยนกันแบกมา
เปลี่ยนมาแบก
แล้วได้ยิงบ้างไหม
ผมได้ยิง
ได้ยิง
อ่ะ
ยิงอะไรยิงเครื่องบินตามที่เขาบอก
ยิงคอครับยิงคอ
ยิงฮอตก
ตก
อ้าว <laughs> มือปืนอยู่นี่เอง นะครับ
อ่าปืนโมนี้ ระยะแม่นยำหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลความแม่นยำ
คนวิ่งวิ่งยิงผลได้ได้ผลครับ
ครับคือ หวังผล
บางผล
หนึ่งกิโลเมตร
หนึ่งกิโลเมตร
และไกลสุดรู้ไหม
จับพื้นที่สู่อากาศสองกิโลเมตรผ่าน
อ่าสองกิโล
ไม่ต้องผ่าน
เออสองกิโลผ่าน
ยิงเลย ไประเบิดที
อ๋อเป็นหัวระเบิดอีกทีนึง
อ่า
ครับปืนกลเก้าสาม
อ่า
ครับแล้วทีนี้ว่า ตอนตอนตอนยึดมาเนี่ยช่วงปีไหนครับ พอนึกได้
ปี ปี สิบหกนี่แหละ
อ๋อประมาณหนึ่งหกใช่ไหมครับ
วันหกอ่ะ
อ๋อครับ ปืนกลเก้าสาม
อ่า
นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับก็ตั้งเป็นอนุสรณ์อยู่ที่ลานอเนกประสงค์นะครับนี่ก็ เป็นทหารของพรรคคอมมิวนิสต์ที่ยึดขึ้นมานะครับแต่ก็ที่เล่ากันนี้นะครับเป็นเรื่องในอดีต ประวัติศาสตร์ผ่านไปแล้วนะครับนะเราคุยกันเรื่องเก่านะครับนะหลายๆคนให้คนรุ่นหลังนะครับเราได้ฟังได้รับทราบกันไม่ใช่มาเที่ยวและเห็นปืนนี่มันไปยังไงมายังไงนะครับอ่ะนี่เราก็
จ้า
เราไม่มีความโกรธแค้นซึ่งกันและกันก็ผ่านไปแล้วนะครับ
ผ่านมาแล้ว
นะ